สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ รัฐบาลไทยลงน้อยมากในงวดนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมาสรุปให้ท่านผู้ชมนะเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะออกแล้วในวันนี้นะครับ ในวันนี้ก่อนไปดูนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยก็ฝากคำเตือนก่อนเลยนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รัฐบาลไทยนะครับก็ ชุดที่ลงไปนะครับ ชุดที่ลงไปในโครงสร้างหลักนะครับ หลังจากที่หา 10 หาหน่วยแล้วนะครับ หา 10 หน่วยแล้ว ก็จะได้หลัก 10 ที่ 3 4 5 นะครับ เป็นเลขบนนะครับ 2 ตัวบนนะครับ จะตัดด้วยชุดแต้มนะครับ ตัดด้วยชุดแต้มหลัก 10 ก็ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 ตัดด้วยชุดแต้มก็คือแต้ม 9 0 1 2 3 5 6 นะครับ ก็ได้ 21 ชุดเป็นชุดโครงสร้างบนตรงนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ชุดโครงสร้างบนตรงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเลขเด่นที่ 6 7 8 มาตัดให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะได้ชุดที่เป็นเลขเด่นนะครับอยู่ 9 ชุด 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 นะครับ 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 นะครับที่จริงมันก็เน้นทุกตัวนะครับ แต่ว่าเด่นมากในช่วงนั้นก็จะเป็น 3 6 3 7 นะครับ 4 6 4 7 5 6 5 7 นะครับ ก็ 48 38 58 ก็ไม่ใช่ว่าจะเด่นไม่เท่ากัน ก็ถือว่าเด่นใกล้เคียงกันอยู่นะครับ อันนี้คือแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อันนี้เป็นชุดบนตรงนะครับ ชุดบนตรงชุดที่ลงให้แล้วนะครับ ชุดที่ลงให้ไปแล้วก็เอามาสรุปตัวบนนะครับ ตัวบนก็คงจะสรุปให้ 9 ตัวนะครับ งบชุดงบน้อยก็จะมี 36 37 38 46 47 48 นะครับ 56 57 58 นะครับ อันนี้บนตรง 9 ชุดนะครับ 9 ชุด ถ้าตัดทอนลงมานะครับ ถ้าให้เลือก 3 ชุดให้ท่านผู้ชม ผมก็จะเลือก 4 นะครับ จะเลือก 4 ให้นะครับ เลือก 4 4 6 4 7 4 8 นี่แหละนะครับ แถว 4 อาจจะเลือกทั้งแถวเลย ถ้าไม่ชอบ 3 ไม่ชอบ 5 ก็จะเป็น 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 1 4 2 นะครับ อันนี้คือแนวทางของวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะครับ ขอให้ติด 4 นะครับ ติด 4 นะครับ เพราะเลขเด่นผมมี 4 กับ 9 ติด 4 กับ 9 นะครับ ติด 4 ติด 9 นะครับ 9 นี่มันน้อยอยู่ในคู่ชุดก็มี 39 มี 49 นะครับ มี 39 มี 49 นะครับ แต่ว่าเลขเด่นมันอาจจะไม่มาด้วยกัน แล้วก็จะเป็น 4 อื่นไปนะครับ ก็จะเป็น 4 5 4 6 4 7 4 8 4 1 4 2 แต่ว่า ชอบที่สุดก็คือหลัก4นะครับหลัก4ในงวดวันนี้นะครับ งวดวันที่16พฤษภานี้นะครับก็ให้เน้นให้ FC ที่หลัก4ก็แล้วกันนะครับใน ชุด2ตัวบนนะครับชุด2ตัวบนส่วนหลักร้อยนะครับส่วนหลักร้อยก็เอาสูตรเดิมมาให้นะครับสูตรเดิมนะครับหลักร้อยสูตรเดิมนะครับ วันนี้ได้ที่ 890123 890123นะครับ ถ้าบอกว่า หลักแสนมันไม่มาเป็นหลักร้อยในงวดต่อไปเราก็จะเหลือ5ตัวนะครับเอา9ออกให้เหลือ80123นะครับ80123นะครับอันนี้คือแนวทาง2ตัวบนรัฐบาลไทยตัวนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนนะครับ2ตัวบน ก็จะเป็นชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้ อันเดียวกันนั่นแหละอันนี้ก็อันเดียวกันนะครับอันนี้ก็อันเดียวกันไม่ใช่อันอื่นอันไกลอันเดียวกันนะครับอันเดียวกัน โอเคนะครับ ก็ส่วน3ตัวจับเองนะครับเอาหลักร้อยไปจับเองนะครับถ้าให้ผมจับให้ผมก็จะจับให้ อยู่ที่ ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ชอบหลัก4นั่นแหละนะครับชอบหลัก4นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เป็น890123นะครับร้อย นะครับเท่ากับ890123นะครับเขียนไว้ให้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแนวทาง2ตัวบนทีนี้แนวทาง2ตัวล่างนะครับแนวทาง2ตัวล่าง ก็จะเอาสูตรนี้ลงให้นะครับเป็นสูตรนี้นะครับเป็นสูตรนี้ งวดก่อนนี่หลุดมานะครับงวดที่ผมนำเสนองวดก่อนหลุดมานะครับบอกว่าเป็นบนล่างนั่นแหละแต่ว่ามันก็เน้นไปที่ทางล่างนะครับเน้นไปที่ทางล่างนะครับ เน้นหลัก10อยู่ที่5กับ6เน้น5 6นะครับเน้น5เน้น6นะครับเน้น5กับ6นะครับ2ตัวบนเน้นหลัก4นะครับเน้นหลัก4ถ้าชุดนี้เน้น5กับ6นะครับเน้นไปทางล่าง5 2 5 3 5 6 5 9 6 2 6 3 6 6 6 9นะครับตัวแดงก็ จะเน้นหน่อยที่69นะครับติด9นะครับ09 49 59 69นะครับ ล่างนี้อยากให้เน้นไปทาง9นะครับอยากให้เน้นไปทาง9ตัวเน้นนะเน้นไปทาง9 9 9 9นะครับเป็นชุดบนล่างนะครับเน้นล่างชุดนี้นะครับก็ถ้ามีงบก็กันบนด้วยนะครับอันนี้ก็แนวทางนะครับแนวทางก็ คงจะมาให้ ประมาณนี้นะครับมาให้ประมาณนี้นะครับ ในวัน พรุ่งนี้ในวันนี้นะครับ16 พฤษภาคม 2567 นะครับ งวดนี้นะครับเลขเด่นก็จะเป็น8กับ9นี่แหละนะครับเพราะว่างวดก่อนไม่มามันมายาวๆอยู่นะครับก็ ไม่ควรจะพลาด8กับ9นะครับอาจจะมาอีก วันหนึ่งก็ได้นะครับปีนี้ก็8 9 9นี่มาบ่อยค่อนข้างเดินดีนะครับก็เน้นไปขีด4ชุดนะครับ09 49 59 69นะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ